สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายเดือนละ หกพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ แม็กลายสวยเลยนะคะ Honda City เครื่องยนต์ พันห้าร้อย เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน ยี่สิบ ได้ด้วยนะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถสภาพสวยผ่อนซื้อสบาย ห้าหกพัน นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ วีเทค นะคะ สามารถเติมน้ำมัน ยี่สิบ ได้ด้วย สเกิร์ตรอบคันนะคะ แบกลายสวยติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สภาพดีน่าใช้ค่ะ ได้สีขาวอีกต่างหากนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ Honda City นะคะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ